สวนสัตว์พาต้า วีตัวอะไรมาหาน่าชื่นชมลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เห็นขาวๆเอ๊ะตัวอะไรอ่ะ มันออกมาข้างนอกเลย ชมวันนี้เรามาดูอะไรนะ บัวอะไรนะคิงคองบัวอะไรนะ
บัวน้อย
บัวน้อยนี่ที่สวนสัตว์พาต้า โอ้โห คุณแม่ไม่ได้มา เกือบ20 ปี น่าชื่นชมมาดู บัวน้อย ข้างบนดาดฟ้าของห้างพาต้านะคะก็ จะมีสัตว์ นกแก้วมารอต้อนรับเลย ลุ้นกันว่าฝนจะตกไหมเนาะ วิ <laughs> วีตัวอะไรมาหาน่าชื่นชมลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ตัวนี้ตามมา
เท่าไหร่นะครับ ให้มันใกล้ๆมือหน่อยค่อยปล่อย บัวน้อยแม่อยู่ในนี้
เจอแล้วเจอแล้วอยู่นี่โห ตัวใหญ่มากเลยโอ
พี่บัวน้อยบอกมือพี่บัวน้อยหน่อย
้ มาใกล้ๆเลย
ไม่เอาด้วย
ไม่เอาอ๋อมันเอากล้วย
ไม่ชอบไม่ชอบ ไม่ก็ไม่เอาอ๋อจะเอากล้วยเหรอ ไม่มีกล้วยเลย
มันมาชนน่าชื่นชมอีกอะเอาอะไรอ่ะ
อันนี้ก็ไม่เอาอ๋อต้องมีกล้วย
โอ้หยิบได้ไหมลูก
อันนี้มีกล้วยนะเอาไหม
โอ้หยิบได้ไหม
มีกล้วยอ่ะ
ให้ไปทั้งหมดเลย
ไม่ปล่อยด้วย
ไปเลือกเองเลย เรามาเดินดูรอบๆนะรอบๆของลิงอุรังอุตัง โอ้ไม่ใช่ผิดรอบๆของลิงกอริลลาก็จะเป็นพวกลิงน้อยๆแล้วก็ลิงอุรังอุตัง โอ้นี่โชว์ใหญ่โชว์อุ้ยมีคนเรียกใครเรียกครับ อ๋อ ตัวนี้เรียก นี่ตัวอะไรนะแพะที่มันเดินอยู่นี นี่ไงลูกนี่มันเดินตัวเนี้ยมันตามน่าชื่นชมมาเนี่ย
เออบอก ตามไม่เลิกเลย
ตามแล้วก็มาลอดขาด้วย โอ้น่าชื่นชมมาดูลิงนี่ลูก ลิงสีขาวโอ้สวยจังเลย
นี่ไงที่เขาเรียกว่าโซนเหมือนลิงนะลูก
ปีนใหญ่เลย
นี่ไงโซนเหมือนลิงเห็นไหม
มาอีกแล้วมาอีกแล้วตัวนี้
โซนเหมือนลิงเห็นไหม โซนเหมือนลิง
โอ้นี่ก็มีลิงเต็มรอบไปหมดเลย
นี่ก็ลิง ไม่มีเลย
อ้าว
อ๋อเขาจะพามาหาเพื่อนเขาเปล่านะชม
อ๋อ อันนี้ตัวใหญ่เลยครับ
นี่ดูสิพอมาถึงเพื่อนเขาเสร็จแล้วนะเขาก็จะไม่ตามเราแล้ว
ตรงนี้นะเป็น จุดที่นึกถึง ความหลังเลยตอนเป็นเด็ก เอ๊ะมันตัวจริงตัวปลอม เอ๊ะตัว เอ้าตัวปลอมนี่นา นึกว่าตัวจริง
ลองหันไปดูสิ
อ๋อนี่ได้แรงบันดาลใจมาจากตรงนี้นี่เองไหน
ไหนชี้สิ อย่าไปใกล้เออชี้ไหนหน้าม้า
โอ้ นี่นี่เอง
ไหนหน้าม้าเนี่ยผมตรงหน้าม้าเห็นป่ะ
ไหนไหน นี่
เหมือนชมไหม
ไหนมาเทียบหน่อยครับ
เหมือนไหมเออเหมือนไหม
โอ้โหไหนหันมาหาคุณแม่หน่อยได้ไหมคะผม
หันไปหาคุณแม่หน่อยสิ
โอ้
อ๋อทรงหน้าม้าเหมือนกันเลยแมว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 
นี่เรามาดูตรงนี้โอ้โหเต่าบินเต่ากำลังทำอะไรอยู่เนาะโอ้น่าชื่นชมบอกเต่ากำลังบิน
อันนี้เต่าบินเหรอลูก มันผสมพันธุ์กันอยู่ลูกดูตัวนั้นสิ นั่นไงตัวนั้นผสมพันธุ์กันอยู่ลูก เนี่ยถ้าไม่อาบน้ำกินจะเป็นอย่างเงี้ยลองดม
อันนี้เขาเป็น Giant Turtles เลยนะคะผม เหม็นเหม็น
เมนเมนเมน
แม่นอนอยู่
เมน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 
นี่ตรงนี้ก็เห็นนะเขาบอกว่าให้อาหารได้หมดเลยนะทุกตัว
แต่ต้อง ไม่ต้องเป็นอาหารที่นี่
อ๋อก็คือต้องเป็นอาหารที่นี่
อาหารข้างนอกไม่ได้
แล้วก็นี่
เวลาเขาตกใจ
ข้างหลังน่าชื่นชมนะคืออะไรครับผม
โอ้นั่นจะอีกัวน่าเปล่าจิ้งจกยักษ์เหรอ
ข้างล่างมันนอนกอดกันด้วยนะ เดินดูรอบๆกันอีกต่อหนึ่งเห็นขาวๆเอ๊ะตัวอะไรอ่ะ
นี่ตัวอะไรนะชมดู
มันออกมาข้างนอกเลยเดี๋ยวไปดูนะนะชื่นชมเห็นอะไร
ข้างนอกเลย
โอ้อันนั้นอะไรครับน่ะ
ตัวอะไร
มันหิวอยากกินต้นไม้อันนี้
อ๋อเหรอ
มันหิวเหรอลูก นี่คุณแม่เจอนี่นกฟลามิงโก้มันเดินออกมาเลยโดยที่ไม่มีรั้วด้วยได้ใกล้ชิดมากๆเลยนะเนี่ยจะจิกไหมนะ
พ่อลองเดินซื้อก่อน
ไม่จิกไม่จิก
หันหลังหันหลังให้ถ่ายรูปได้หันหลังหันหลังหันหลัง
เอ้ยเก่งมากครับ
ชี้หน่อย ก็
1 2 3 <laughs> โอ้โห
ทำท่าอย่างนี้ด้วยชม มองกล้องด้วยทำท่าอย่างนี้ นี่
<laughs>
นกฟลามิงโก้ มองกล้องด้วย
ใกล้ชิดมากๆเลยเนี่ย ดูสิ ที่ที่เราใกล้ชิดมากเลยนะคะกับนกฟลามิงโก้ปล่อยให้เดิน ใกล้ๆอย่างนี้เลย ก่อนกลับเราก็มาหาบัวน้อยอีกทีนะบัวน้อยนี่ก็คือลิงกอริลลาที่ มีแค่ตัวเดียวในประเทศนะคะ มันก็อยู่มานานมากตั้งแต่คุณแม่เด็กๆตอนนี้ จนคุณแม่เนี่ยมี
พ่อด้วย พ่อด้วย
น่าชื่นชมแล้วอันนั้นชื่นชมมาถ่ายรูปกับกอริลลาหน่อยนะ
หันหน้ามาชมยืนหันหลัง ชี้พี่บัวน้อยหน่อยนี่ชี้ไปที่บัวพี่บัวน้อยดิ
ว้าว
พี่บัวน้อยโบกมือหน่อย บัวน้อยโบกมือหน่อย เทท่าหน่อย สวัสดีพี่บัวน้อยยังบอกยังมาสวัสดีไหมเหรอ
สวัสดีครับชมจะเอามาให้ดูเหรอครับ
เอาอะไรไหมพี่บัวน้อยดูหรอ
ไหนหันหน้ามาสิอ๋อ ที่น่าชื่นชมต่อใช่ไหมนี่ <laughs> โอ้ อุตส่าห์ต่อมาแล้วบอกว่าจะเอามาให้บัวน้อยดู
โอ้
ก็ดูบรรยากาศกรงอีกรอบนึงนะคะโอ้ มันก็ถือว่ามีบริเวณนะแต่ก็มันก็ยังไม่เป็นธรรมชาติแต่ตอนนี้เป็นธรรมชาติก็ไม่ทันแล้วอ๋อกิ้งใหญ่เลย
กิ้งเล่นเลย โอ้เขามีความสุขมากเลยชอบใจ
เขา
ชอบใจ
ดูภาพของน่าชื่นชมไหนขอดูซิอันนี้ที่น่าชื่นชม
เนอะ ชมเขาดูของน้าชื่นชมเสร็จแล้วเขาดีใจลงไปกิ้งเลยลูก
จะให้อาหารเหรอคะโอ้ขอบโอ้ยอยากดู
โอ้เดี๋ยวคุณเอาให้อาหารนะลูก
คุณอาบอกว่ารอแป๊บหนึ่งไม่ต้องค้อน
เป็นไงตัวนี้ไง
เดี๋ยวเรารอดูบัวน้อยกิน
พ่อเสวกมันกินแค่พ่อ
อาหารดีกว่านะ จะมาให้อาหารนี่บัวน้อยกินข้าวเลยอาหารก็จะมีจากที่เห็นมีอะไรบ้างนะคะผมมีอะไรบ้างลูกเห็นอาหารอะไรบ้างของบัวน้อย
ดังๆหน่อยเลย
ไม่เห็นนะครับผม
นู่นไงที่เขาวางอ่ะอ๋อบังพอดีป่ะนั่นไงมีแตงโม มีแครอท
แตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโมแล้วก็มีอะไรอีกแตงกวาวางเรียงไว้เลยนี่กล้วยเดี๋ยวบัวน้อยก็มาหยิบกินโอ้มันไปอยู่ตรงนู้นไปกินข้างใน แป้เลยหลังจาก กินไปทั้งตะกร้ายังไงล่องลอยเอาไปทั้งตะกร้าก่อนที่จะกลับนะคะอันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งเป็นโซนนกเมื่อกี้คุณแม่ไปถ่าย นกมาคอ ที่เป็นตัวปลอม นึกว่าตัวจริงอันนี้ตัวจริงถึงได้ตรงน้ำตกนี่ กลับกันแล้วนะ ก็มาเที่ยวกันได้นะคะที่พาต้าปิ่นเกล้านะ มีสวนสัตว์อยู่ชั้น 6 ชั้น 7 อันนี้ชั้น 6 ตอนนี้เขากำลังปิดปรับปรุงนะคะ ปกติชั้น 6 เนี่ยจะเป็นสัตว์โซนกลางคืน ตอนนี้ปิดชั่วคราว เราก็ไปชั้น 7 ที่เป็น outdoor ก็จะโปร่งๆโล่งๆ สบายหน่อย ตรงนี้ต้องอย่าลืมถ่ายนะ กับป้ายสุดคลาสสิกสวนสัตว์พาต้า อย่าลืมติดตามน่าชื่นชม น่าชื่นใจด้วยนะคะ